ด้านภาครัฐภาคเอกชนในจังหวัดภูเก็ตครับ ดึงนักธุรกิจผู้ประกอบการพันธมิตรจับมือยกระดับอุตสาหกรรม Wellness Tourism กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่และการจัดงาน Phuket Health Expo เงินสะพัดไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาททีเดียวครับ ที่ Foresta Mini Convention Hall ชั้น สอง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ต นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจับคู่ธุรกิจในงานเสวนาหัวข้อ CEO Business Talk ภูเก็ตอันดามัน Health and Wellness Networking and Business Matching เชื่อมโยงเครือข่ายท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ พร้อมด้วยนายก้องเกียรติคู่พงศกร ประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ต นายธเนศไตรวุฒิ กรรมการหอการค้าจังหวัดภูเก็ต ภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ผู้ประกอบการ นักธุรกิจ หรือผู้ที่มีความสนใจในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเข้าร่วมงาน เป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ โดยมีนายภูริพันธ์บุญนาค รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการทีเซป นายภูมิกิจรักแต่งาม ประธานมูลนิธิพัฒนาการท่องเที่ยวยั่งยืน นายรังสีมันกิ่งแก้ว กรรมการบริหารสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต และผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ ภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมเสวนาในครั้งนี้ครับ เป็นการยกระดับอุตสาหกรรม Wellness Tourism ในจังหวัดภูเก็ต และการพัฒนาอุตสาหกรรม Wellness Tourism สู่มาตรฐานสากล รวมถึงการสร้างเครือข่ายและการสร้างความร่วมมือในอุตสาหกรรมเพื่อส่งเสริมการตลาดและการประชาสัมพันธ์ ขับเคลื่อนด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวครับ
ซึ่งก็มีนายก้องศักดิ์คู่พงศกรประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมนะคะสำหรับการจับคู่ธุรกิจค่ะเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการทั้งกับผู้ซื้อและผู้ขายได้มีการพบปะพูดคุยกันเพื่อสร้างเครือข่ายทางธุรกิจรวมถึงเป็นพันธมิตรให้มีประสิทธิภาพทางด้าน Health and Wellness ในการประสานความร่วมมือดึงเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนในจังหวัดภูเก็ตมาเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งการจัดงาน Phuket Health Expo ครั้งนี้นะคะที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินสะพัดไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาทค่ะซึ่งเกินเป้าหมายที่คาดการไว้อยู่ที่ สิบ ล้านบาทในตลอดช่วงระยะการจัดงานถือเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นที่ทุกภาคส่วนร่วมกันผลักดันสนับสนุนกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตเป็นการกระจายรายได้ให้กับชาวภูเก็ตในทุกระดับสร้างกลุ่มพันธมิตรธุรกิจสินค้าและบริการเพื่อสุขภาพให้กับให้ครบวงจรค่ะทั้ง supply chain ถือเป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์จังหวัดภูเก็ตและสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลค่ะ
เป็นความล้ำหน้าของของจังหวัดภูเก็ตเราที่มีมีความแข็งแกร่งของธุรกิจที่เกี่ยวข้องอยู่มานับสิบ สิบปีแล้วฮะและในอนาคตเองแผนของทางจังหวัดเองก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นในการที่จะช่วยวางหมุดหมายให้เราเป็น medical hub ครับที่จะผลักดันเป็นแผนยุทธศาสตร์จังหวัดก็ก็อันนี้ก็เชื่อว่าด้วย แผนของเราที่ชัดและด้วยแรงสนับสนุนทางด้าน infrastructure ที่รัฐบาลส่วนกลางจะมามาเพิ่มเติมให้เราในอนาคตอันใกล้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำถนน สนามบิน โรงพยาบาลมอ ก็จะยิ่งทำให้เราชัดเจนมากยิ่งขึ้น และแข่งขันกับกับนานาประเทศได้ในในเอเชียครับดำเนินการ
สำรวจความคิดเห็นนะครับของผู้ที่มาออกบูธแล้วก็ผู้ที่มาเดินในงานทั้งชาวต่างชาติและชาวไทย ก็รู้สึกว่าเขาให้ความสนใจเสร็จแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการจุดประกายที่ดี <coughs> คนที่มาออกบูธก็รู้สึกว่าเขาได้เชื่อมโยงกันระหว่างแต่ละบูธนะครับในในช่วงที่เขา slow หน่อยช่วงเช้าอย่างเงี้ยเขาจะไปคุยกันระหว่างบูธก็ได้ matching ก็ได้ธุรกิจเพิ่มขึ้นมา มีความร่วมมือเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็คิดว่า ในงานนี้เราสามารถจะทำรายได้ให้ภูเก็ตเนี่ยตอนแรกกะไว้ประมาณ สิบ ล้าน ตอนนี้น่าจะสัก ห้าสิบถึงร้อยแล้วตามตามที่เราสำรวจมานะครับ